ตัดมันจันทร์เช้าวันนี้เราจะมาทำให้การตัดต่อของคุณดูน่าสนใจมากขึ้นด้วย B-roll ครับ เราคงเคยได้ยินคำว่า B-roll อยู่บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะจากตัวผู้กำกับเอง โปรดิวเซอร์ ดี พี เพื่อนในวงการตัดต่อ หรือโดยเฉพาะลูกค้าสุดที่รักของพวกเรานะครับ
น้องคะพี่ขอ B-roll ตรงนี้หน่อยนะ
เออ ได้ครับพี่ แต่จะมีใครรู้บ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ย B-roll เนี่ยมันคืออะไร และมันมีที่มายังไง วันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คำว่า B-roll อย่างเดียวนะครับ มันจะมีคำว่า A-roll ด้วย
แบบนี้ครับ
ซึ่งทั้งสองคำนี้เนี่ยมันมาจากการที่สมัยก่อน วงการตัดต่อเขาตัดต่อผ่านม้วนฟิล์มหรือฟิล์ม roll นั่นเองครับ ทีนี้นักตัดต่อเขาก็เอาม้วนฟิล์มหลัก หรือว่า A roll เนี่ยมาตัดสลับกับม้วนฟิล์มเสริมหรือ B roll เพื่อทำให้เกิดผลงานต่างๆ นั่นเองครับ สมมุติว่าผมให้ Siri พูดถึง A roll และ B roll
A roll คือม้วนฟิล์มแถวแรกที่จะอธิบายถึงเรื่องราวหลักที่เราจะนำเสนอทั้งหมด
ครับ มันก็อาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่มีแต่ A roll หรือว่าบทพูดเท่านั้น เป็นเพราะว่าคนดูเนี่ยได้ฟังแต่สิ่งที่ Siri พูด แต่วิดีโอไม่ได้ช่วยให้คนดูเห็นภาพมากขึ้นเลย ทีนี้นะครับเราจะลองใส่ B-roll หรือว่าภาพเสริมเข้าไปด้วยนะครับ
B-roll คือม้วนฟิล์มแถวถัดไปที่จะอธิบายเนื้อเรื่องในมุมแตกต่างออกไปโดยส่วนใหญ่จะถ่ายมาเป็นภาพที่ขยายความ A roll
เก่งมาก Siri
ขอบคุณ
จะเห็นได้ว่ามันดูน่าสนใจและชัดเจนมากขึ้นเยอะเลยนะครับ และนี่ก็เป็นการเล่าเรื่องที่ใช้ A roll ตัดสลับกับ B roll นะครับ หวังว่าเทคนิคนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสนุกกับการตัดต่อมากขึ้นนะครับ และถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง gmos ของเราด้วยนะครับ และตัดมันจันทร์เช้า อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันค่ะ และนี่คือชีวิตของ editor